อุปกรณ์เสริมเนี่ย
ครับ
จำเป็นไหมสำหรับผมมันเกินคำว่าจำเป็น
อืม
มันคือสิ่งที่ต้องมี
โอ้
นี่คือเหตุผลที่เราทำพวกนี้นะเพราะเรารู้ว่า
ครับ
system จะให้ได้สุดเนี่ยมันต้องมีพวกนี้
จริงครับพี่
คือถ้าสมมติว่าในงบเราลงทุน5 ล้านนะแต่เราไม่มีพวกนี้เลย
ครับ ครับ
ไม่มีทางสู้เซต3 ล้านที่มีพวกนี้
จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะครับ ทำให้ Life Audio เนี่ยรู้ว่า มีอุปกรณ์อะไร พัฒนาอุปกรณ์อะไรเพื่อให้ได้เสียงแบบไหนเพื่อตอบสนองความต้องการของนักเล่นครับ และที่อยู่ในมือของผมนี่ก็คืออุปกรณ์ใหม่ล่าสุดของ Life Audio นะครับแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเราต้องไปถามพี่หน่อยครับพี่หน่อยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่หน่อยครับ พี่หน่อยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาสู่ตลาดให้นักเล่นได้ลองใช้งานกันเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้มีอะไรบ้างครับผม
ก็เรียกว่าปีนี้เรามีแผนก็ค่อนข้างหลายตัว
อ่า ครับผม
แต่มันจะออกมาเป็นช่วงๆครับ เพื่อให้คนเล่นเนี่ยได้รู้สึกว่ามันมีอะไรให้เล่นได้ลุ้นอยู่ตลอดครับ
อืม อ
รู้สึกว่าไม่น่าเบื่อครับ
ืมอ่า
แต่ไม่ออกมาทีเดียวตูมเดียวมันจะทำให้ความน่าสนใจไม่มีใน product ครับ
โอ้โห
ก็จะค่อยๆออกมา
นี่ขนาดแผนการตลาดยังลึกซึ้งคลาสสิกขนาดนี้นะครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ไม่ต้องคิดถึงผลิตภัณฑ์แล้วว่าจะลึกซึ้งขนาดไหน
ครับ จริงๆเราคิดถึงความรู้สึกลูกค้า
โอ้ครับ
ว่าถ้าเกิดว่ามันออกมาพร้อมกันเขาจะสับสนก็ได้ว่าเฮ้ยเขาจะเล่นอะไรดีเขาจะลองอะไรดีมันหลายอย่างก็จะทำให้รู้สึกว่าโฟกัสไม่ถูก
อืม เออจะจริงๆจริงครับ
งั้นเราก็ให้เขาค่อยๆได้เล่นได้ลองไปดีกว่าครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ
อื้อฮือ กินทีละคำอร่อยทีละคำอร่อยกว่ากินแบบทั้งจาน
ใช่ใช่ใช่ค่อยๆเสิร์ฟไง
อื้อฮือคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกครับครับผม
ค่อยๆเสิร์ฟมา ครับ
แล้ว รู้สึกว่าค่อนข้างจะหนักเลย
หนักหนักครับผมว่ารีบคุยเรื่องตัวนี้ดีกว่า
นะ เอาได้ครับผมพี่ครับอันนี้คืออะไรแล้วมีการออกแบบแล้วมีเทคโนโลยียังไงบ้างครับ
มันหนัก ครับก็คือตัวเนี้ย เราตั้งใจมาให้เป็นตัว รองใต้เครื่อง
ครับ
รองใต้สไปซ์ลำโพงรองใต้ฐานชั้นวางอะไรก็ตามคือรองได้ทุกตัวทุกจุดครับ
อืม ครับ ครับ อืม แล้วมีขนาดน้ำหนักไหมครับว่าต้องน้ำหนักยังไงหรือว่าลองอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
คือการใช้ วัสดุของเราชิ้นขนาดนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเราใช้ชิ้นเดียวขนาดนี้เลยนะ
ครับ
เสียงมันไม่ได้เสียงมันจะตึงเครียดื
อ ม
เราเลยต้องใช้ขนาดใหญ่2ชิ้นนะครับ
อือฮึ
ที่มี2ชิ้นเพราะว่ามันจะมีความอิสระในตัวของมัน
อือฮึ
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เราเลือกทำชิ้นใหญ่อย่างนี้ออกมา
ถ้างั้นเราไปดูที่วัสดุดีกว่า
ครับ
มันมีสองส่วน
ครับ
ส่วนล่างกับส่วนบน
ใช่
ส่วนล่างทำจากอะไรอะครับพี่
ส่วนล่างนี่เป็นทองเหลืองครับ
ทองเหลือง
ทองเหลืองตันทั้งแท่งเนี่ยก้อนหนักๆเลย
โอ้โห
ครับ
แล้วทำไมเป็นสีชมพูล่ะครับ
เราต้องการให้ มันเคลือบด้วยเรียกว่า pink gold
อือฮึ
นะครับเพื่อให้มันได้ character เสียงเนี่ยที่มีความอิ่มแน่นคือทองเหลืองมันจะอิ่ม
อาครับ
แน่น
อืมครับ
นะครับส่วนตัว pink gold ตัวเนี้ยมันจะได้ความชัดเจน detail ที่ค่อนข้างดี
เรียกว่าไปเสริมปลายหวานให้กับความอิ่มแน่นของทองเหลืองโอ้โฮ
ใช่ครับใช่
นี่คือศิลปะของ
ครับ
การปรุงแต่ง accessory เลยนะครับอาแล้ว
ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องเอาวัสดุเนี่ยไปชุบก่อนไปทำมาก่อนแล้วเราก็มาฟังเสียงว่าวัสดุตัวนี้บวกตัวนี้ได้เสียงอะไร
ครับ อืม อา
วัสดุตัวนี้บวกอันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือฟังมาแล้วหมด
ใช่เราฟังมาแล้วหมดก่อนที่มันจะออกมาเป็น
อันนี้
product นี้
matching เหมาะสมมาแล้ว
ใช่ครับ
ครับผมแล้วด้านบนล่ะครับเป็นยังไงครับ
ด้านบนตัวนี้จะเป็นทองแดง
อืม
ทองแดงตันนะ OFC เลยนะ
โอ้
ตัวนี้แพงมาก <laughs> ตัวทองแดงนี่แพงมากนะครับ
พี่พี่ใช่ใช่ครับ
คือ ก้อนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็จะหนักนะแต่ว่าเราต้องกลึงต้องอะไรออก
ครับ
ครับทองแดง OFC เนี่ยก็คือนำเข้าจากญี่ปุ่น นะครับ
โอ้
ก็หลักหมื่น นะครับก้อนหนึ่งนี่คือตกหลักหมื่นเลย
หลายอยู่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราก็เอามา เข้าขบวนการก็คือไป เคลือบทองคำทองคำแท้ๆนะฮะ 24K ที่เราใส่กันนี้ นะครับ
โอ้ ต้อง
แต่ก่อนที่มันจะเป็นเคลือบทองคำมันก็จะมีเคลือบด้วยทองแดงก่อน
อ๋อ
2ชั้น
ครับ
ทองแดงเสร็จแล้วเป็นนิกเกิลแล้วค่อยมาเป็นทองคำที่เราเห็น
ทำไมถึงเคลือบทองคำแล้วทำไมข้างล่างไม่เคลือบทองคำบ้างอะครับ
ถ้าเป็นทองคำอย่างเดียวเลยเนี่ย
ครับ
มันจะได้เรื่องของความเนียนที่เยอะไป
อืม อ
ความเข้มข้น Impact ตรงนี้มันจะ
ื ม
เรียกว่ามันจะไม่สมดุลกันมันจะแบบดูผู้ดีไปหน่อยครับ
อืมเรียกว่าต้มโคล้งมันต้องมีทั้งน้ำมะขามแล้วก็น้ำมะนาว
ใช่
มันคือถึงจะเหมาะสมกัน
ใช่ครับมันก็เลยต้องเป็นส่วนผสมที่มาควบคู่กันแบบนี้
โอ้โฮ ผลิตภัณฑ์บอกถึงพี่ได้เลยว่าพี่ละเอียดมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับแล้วทำไมมันต้องมีลวดลายอย่างงี้ล่ะครับ
ตรงนี้เนี่ยเรียกว่ากว่าจะออกแบบได้ก็คือเราต้องการให้มันลดแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น
อืม อืม
คือถ้าลักษณะของไลท์เนี่ยจะไม่มีลูกปืนไม่มีสปริงครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
จะเป็นเรื่องของโลหะล้วนๆ
อืม
นะครับและนี่การสลายแรงสั่นสะเทือนเนี่ย
ครับ
เมื่อมันเกิดแรงสั่นสะเทือนมันก็จะกระจายไปตามแฉกพวกนี้ตามรูตามร่องพวกนี้ครับ
อ้อ อืมครับผม
มันสลายแล้วมันไม่ส่งต่อนะคือไม่ส่งต่อไปที่อุปกรณ์อื่นใช่
ครับ ไปที่อื่น ครับ ทำไม Life Audio ถึงไม่ใช้ พวกลูกปืนหรือว่าพวกสปริงในการลดแรงสั่นสะเทือนทำไมถึงใช้โลหะทั้งแท่งเลยอะครับ
คือลูกปืนเนี่ย
ครับ
มันก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อที่เราไม่ชอบผมไม่ใช้ว่าไม่ดีดีกว่าเป็นข้อที่เราไม่ชอบครับ
อืม อืม อาครับ อืม ครับ
อยู่ที่ว่าใครจะใช้หลักการไหนเข้ามาใช้มากกว่า
อืม
ก็ ลูกปืนเราเองไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เลือกใช้เท่านั้นเองมันอาจจะยุ่งยากในการประกอบอะไรก็ได้ครับพอใส่แล้วมันเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันร่วงไงครับพอลูกปืนหายลูกค้าก็ฟังไม่ได้ละ
อ๋อครับผม อ๋ออาๆๆครับผมแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ข้างล่างเนี่ยนะครับมีคล้ายๆสักหลาด
ครับ ใช่
แล้วก็ข้างบนเนี่ยน่าจะมียางด้วยใช่ไหมครับ
มียางจะมียางสำหรับเอาไว้รองใต้เครื่องจริงๆใต้นี้มันมียางด้วยนะ
อืม
มันจะเป็นตัวแดมใต้อีกทีหนึ่งครับ
โอ้ ผมเปิดดูสดๆเลยนะครับโอ้โฮอันนี้เล่นกันสดๆเลยนะครับ
เปิดได้เลยครับ นะฮะ นะฮะมันจะแดมให้ตัวมันเองเนี่ย
อ๋อ
ดันไว้อยู่โดยที่ให้ตัวได้ครับไม่ใช่ว่าโลหะกับโลหะเจอกันนะครับ
นะ ครับ อืมนี่ผมเปิดดูสดๆเลยนะครับเนี่ย
ครับเปิดดูเลย
อ๋อมียางจริง
ใช่ครับ
กันกันโลหะมัน linking กัน
ใช่
อืม
แล้วมันจะเว้นระยะห่างให้กับตัวนี้ครับ
ข้างบนข้างล่างด้วย
ใช่ครับข้างบนข้างล่างเพราะว่ามันจะมีรูทะลุจากใต้นี้ลงมาเราต้องให้มีพื้นที่โดยที่ไม่ให้มันแนบสนิทลงไป
โอ้โฮ โอ้โฮ
ครับ
พี่หน่อยนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยทริกเยอะนะ
ก็
สุดยอดเลยอะ
เป็นปีนะกว่าจะได้ตัวนี้มาเราต้องออกแบบต้อง
ครับ อื้อฮือ
ทดลองกันเป็นปีแล้วหมดค่าโลหะที่เราทดลองเนี่ยเรียกว่าหลายแสนครับประมาณ
ครับ เท่าไร โอ้โฮ
3-4 แสนในเซตที่ทำชุดเนี้ยกว่าจะได้มาครับเรียกว่าหมดเยอะจริงๆ
โอ้โฮ อื้อฮือ พี่อันนี้มันเหมือนกับแบบ มันเหมือนงานศิลปะของคนที่แบบรักเครื่องเสียงแบบ
ใช่
บ้าเลยนะน่ะเข้าขั้นบ้าเลยนะ
บ้าครับบ้าจริง
จริงนะพี่
ถ้าไม่บ้าเราทำได้เพราะอะไรเงินที่เราลงทุนไปเรายังไม่รู้เราจะขายได้หรือเปล่านะ
สุดๆ <chuckles> ครับ
เอาจริงๆครับ
แต่ของดีอย่างเงี้ยมันขายได้ด้วยตัวมันเอง จริงๆครับ
ในขณะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยล็อตแรกที่เราผลิต100ตัวมา25ชุดนะ
ครับ
มันขายหมดตั้งแต่มันยังไม่เสร็จ
โอ้
เพราะว่าผมจะมีงาน product ที่มันเป็นงานดิบหรือว่ายังไม่ผ่านกระบวนการทำพวกเนี้ย
อืม ครับ
ก็มีโอกาสให้ลูกค้าได้ลองดูก่อนลองฟังพอลองเสร็จลูกค้าก็สั่งก็คือล็อตที่เราถือเนี่ยที่เราเห็นผมเอามาลองในเซตพวกนี้นะ
โอ้โฮ อือฮึ ครับ ครับ
คือลูกค้าจองไว้หมดแล้วแค่รอเอาไปส่ง
โอ้โฮ
แล้ววันนั้นผมอาจจะต้องมาเอาจากชุดพวกนี้ไปให้ลูกค้า
ครับ
ครับเพราะว่าเขารอสินค้าตัวอื่นเข้ามาอยู่ครับ
อืม นอกจากตัวรองแล้วเนี่ยนะครับยังมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกอะไรบ้างครับ
ก็จะมี
บอกเกริ่นๆนิดหนึ่งครับให้มันยั่วน้ำลายหน่อย
มันจะมีรุ่นนี้
อา
ที่เราต้องคือรุ่นนี้ได้รับความสนใจเยอะแต่ราคามันค่อนข้างสูงเพราะนี่มันคือที่สุดคือรุ่น
ครับ อาๆใช่ ครับผม
Masterpiece เนี่ย
ครับ
มันคือการทำแบบเรียกว่าไม่มีข้อแม้ในเรื่องต้นทุนคือเราจัดเต็มในที่เราจะทำได้มันราคามันก็เลยสูง
โอ้โฮ ครับ ครับผม
คนที่อยากได้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าซื้อไปเนี่ยราคาขนาดนี้มันอาจจะแพงกว่าลำโพงอาจจะแพงกว่าเครื่อง
อา
ความรู้สึกมันไม่ได้เสียงดีก็จริงแต่ความรู้สึกมันไม่ได้
ครับ
เราก็เลยกำลังทำรุ่นที่เล็กลง
ครับ
เล็กลงจากนี้แต่งานดีไซน์มาจาก แบบนี้
อือฮึ
แทบ 100%
โอ้โฮ
ครับแต่ราคาจะถูกลงเยอะ
เพื่อให้นักเล่นเนี่ยมีทางเลือกที่ง่ายขึ้นในการเลือกใช้งานในการที่จะสัมผัสกับ
ใช่ครับ
Live Audio
ใช่
แล้วนอกจากนั้นล่ะครับมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกไหมครับ
ก็จะมีเครื่องกรองไฟ
อา
ที่เป็นรุ่นใหญ่นะครับ
ครับครับ
แล้วก็จะมี ชั้นวางตัวนี้
โอ้โฮ
ชั้นวางตัวนี้แบบ ต้องบอกว่าเด็ดกว่าอันนี้อีก
เด็ดกว่านี้อีกใช่ไหมครับครับผม
เด็ดกว่านี้อีกครับ คือแบบทุ่มทุนมหาศาลเลยในการสร้างชั้นวางในครั้งนี้
ครับผม ทั้งเครื่องกรองไฟทั้งชั้นวางเนี่ยผม
ครับ
แทบจะอดใจไม่ไหวที่อยากจะเห็นนะครับพี่ผมมีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของพี่นะพี่แบบพี่ใส่ใจแบบสุด
ครับ ใช่ครับมัน กว่าจะเป็นชิ้นงานให้เราเห็นที่มันดูสวยงามนะมันก็ใช้เวลาแบบ
ๆครับ
นานแล้วมันต้องละเอียดอ่อนคนที่ร่วมทำกับเราเนี่ยเขาก็ต้องทำด้วยใจจริงๆ และก็เราต้องทุ่มทุนให้เขาพอสมควร
พี่ ขอโทษนะครับนอกจากใจแล้วต้องมีความบ้าด้วยกันทั้งคู่ด้วย
ใช่ ใช่ครับเพราะมันกินเวลาเยอะมาก
สุดๆอะ ใช่ครับ
งานของ Life Audio ครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะขั้นตอนการขึ้นรูปการสั่ง Material
ครับ
การไปทำตัวนี้การเขียนแบบการอะไรขึ้นมาครับ
อันนี้นะครับผมไม่ได้เตรียมกันไว้ก่อนเลยก็คือ งานเนี่ยความเรียบร้อยระดับที่แบบว่าถูหน้าเนี่ยไม่คมเลยนะครับเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ เนียบมากครับ
เนี๊ยบมากเลยนะครับโอ้โฮ
เนียนมาก
พี่หน่อยครับ พี่หน่อยอยากจะฝากถึงนักเล่นยังไงบ้างว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ยจำเป็นไหมหรือว่าควรจะมีอะไรยังไงใช้หรือใช้ยังไงครับ
คืออุปกรณ์เสริมเนี่ย
ครับ
จำเป็นไหมสำหรับผมมันเกินคำว่าจำเป็น
อืม
มันคือสิ่งที่ต้องมี
โอ้
นี่คือ <coughs> เหตุผลที่เราทำพวกนี้นะเพราะเรารู้ว่า
ครับ
system จะให้ได้สุดเนี่ยมันต้องมีพวกนี้
จริงครับพี่
คือถ้าสมมติว่าในงบเราลงทุน5 ล้านนะแต่เราไม่มีพวกนี้เลย
ครับ ครับ
ไม่มีทางสู้เซต3 ล้านที่มีพวกนี้
จริงครับพี่
ผมทำให้ดูได้อันนี้คือวิธีการทดลองของเราแล้วผมเอา amp ผมเอา
ครับผม
power amp นะ
ครับ
power amp บ้านหม้อต้องบอกว่าหม้อเพราะราคา 8,000 กว่าบาท
ครับ
power amp PA
อืม
เอามาลองใต้ตัวนี้นะ
ครับ
แล้วขับลำโพงคู่เป็นล้าน
ครับ
เสียงดีกว่าผมเอา power amp 400,000 ไปวางเฉยๆ
อือฮึ อือฮึ
แล้วมาขับครับ
ครับผม
สู้ไม่ได้เลยคือเสียงแบบมันกล้านเสียงมันไม่มี detail ความละเมียดปลายแหลมไม่ได้
ครับ
แต่ไอ้แอม 8,000 บาทเนี่ยขับแล้วอิ่มละเมียด
ครับ
แค่มีตัวนี้รองใต้เครื่อง4ตัว
ครับผม
มันก็เลยคือสิ่งที่เราแบบภูมิใจและประทับใจว่า มันไม่ใช่อุปกรณ์เสริมอะสำหรับเรา มันคืออุปกรณ์หลักที่ทำให้เราประหยัดเงิน
อืม
ถ้าเราเล่น system รวมแล้วมันจะประหยัดเงินกว่าการไปทุ่มทุนกับสร้างก็คือซื้อแต่แอมใหญ่ๆ
ครับ
ซื้อแต่ลำโพงแพงๆเข้าไปอัด พวกเครื่องซีดีพวก pre แพงๆเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ท่านอยากจะสัมผัสอุปกรณ์เสริมของ Life Audio เหมือนอย่างที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยใส่ใจปรุงแต่งและนำเสนอให้กับวงการไหมครับ น้ำหนักเนี่ยไม่ธรรมดาและคุณค่าเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ